เขาเข้าใจวัฒนธรรมเดินสายบ้านเราได้ยังไงโค้ช Edu เนี่ยผมอยากรู้เราไปคุยกับเขายังไง
<laughs>
<chuckles> ให้เขาเข้าใจ
คือผมอะตอนนี้ผมตอบได้ตอนนั้นผมถ้าเป็นใหม่ๆผมอาจจะตอบไม่ได้นะคือผมได้คุยกับเขาแล้วเขาทำงานที่จีนมาก่อนนะครับเขาทำงานที่น่าจะ CBA League ของจีนมาก่อนเขาก็จะเจอวัฒนธรรมจีนวัฒนธรรมฮ่องกงวัฒนธรรมแถวนั้นนะครับซึ่งมันอาจจะมีบางส่วนคล้ายคนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ของที่เขาบอกนะถ้าเป็นจีนจะโหดกว่าแบบสมมติทำงานสมมติซ้อม4โมงถึง6โมงพอ6โมงปั๊บทุกคนเลิกเก็บกระเป๋ากลับบ้านเขาคุยกับนักกีฬาคุยกับใครไม่มีใครคุยกับเขาเลยอะไรอย่างนั้นซึ่งอย่างที่บอกฝรั่งบางทีบางคนมันแบบเขาก็ไม่เข้าใจถูกไหมว่าทำไมคุณต้องอย่างเงี้ยแต่ผมก็บอกเอ้ยเมืองไทยมันก็มีการแข่งขันบาสที่มันเป็นประเพณีผมก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณยังมีคริสต์มาสคุณยังมี New Year อะไรของคุณแล้วก็ยังมีการละเล่นของประเทศต่างๆของเราก็มีแต่ละภาคก็จะมีเทศกาลประจำภาคและระหว่างเทศกาลประจำภาคก็จะมีการแข่งขันบาสนะครับแล้วทุกคนเนี่ยเฝ้ารอการแข่งขันประจำปีนั้นๆของแต่ละที่ใช่ไหมฮะอย่างที่อย่างออฟเพิ่งไปมาอย่างตรังเนี้ยเขาบางทีเขาจะจัดสงกรานต์บางคนก็จะจัดปีใหม่มันก็แล้วแต่ที่ฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกว่ามันก็เป็นประเพณีแต่ละจังหวัดแล้วก็ทุกคนเฝ้ารอนักกีฬาเก่งๆนักกีฬาที่
อืม
ติดทีมชาติหรือมาเล่นลีกในกรุงเทพเข้าไปเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นตัวอย่างแล้วผมก็เปิดรูปผมจำไม่ได้นะรายการไหนอะไม่แน่ใจว่าภาคใต้หรืออะไรที่คนดูเยอะๆผมเปิดเนี่ยเห็นไหมว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาดูนักกีฬาที่บางคนเขาเนี่ยเขาไปแล้วเขาก็มีรายได้ด้วยแล้วนักกีฬาชาวบ้านเขาก็มาดูเขาก็บอกมันก็เป็นอะไรที่โอ้ก็แปลกดีเขาไม่เคยเจอเพราะว่าประเทศเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้เขาจะเป็นระบบลีกระบบอะไรของเขาไปเลยถูกไหม
อืม
อืม
เขาก็โอเค
อืม
แปลว่าเขาก็เขาทำความเข้าใจเรื่องว่าเรามีบาสเดินสายแล้วในฐานะของ Head Coach อะครับผมอยากรู้ว่าเขามี deadline ไหมเหมือนสมมุติระยะเวลาเราจะแข่งรายการนี้เตรียมตัวประมาณอย่างน้อยเท่าไรที่แบบว่าทุกคนต้องอยู่ในแคมป์อะครับ
อ๋ออันนี้มีแน่นอนไม่ใช่ว่า <laughs> จะไปได้ตลอดเวลาอันนี้เขาก็บอกแล้วโอเคหนึ่งต้องบอกก่อนต้องบอกเขาก่อนยิ่งถ้าเป็นช่วงแข่งทีมชาติเนี่ยก็อย่างน้อยประมาณ2อาทิตย์อะต้องให้เขาก็คือชัดเจนว่า2อาทิตย์นี้คุณต้องมาทุกวันด้วยเรามาในสภาพที่คุณต้องดูแลร่างกายตัวเองนะเพราะนั้นคนที่มาถึงแบบมาแบบไม่ฟิตหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอาแบบหมายถึงว่าเขาก็ไม่เลือกหลายคนนะ
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งต้องดูแลตัวเองกลับมาแล้วดูแลความฟิตมาถึงซ้อมได้มีแรงเล่นเป็นระบบที่เขาวางไว้เงี้ยก็โอเคฉะนั้นเนี่ยมีอย่างไอ้ดูเนี่ยประมาณ2อาทิตย์
ครับ อืมแปลว่า2อาทิตย์ก็ต้องทุกคนอยู่ในแคมป์